An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะทุกคนรู้จักนะ ใครอ่ะ ทุกคนไง ก็คือคนคนนี้นะ เอ่อ ที่ไม่ห่างหายไปไหนนะครับ โอเคนะ คนนี้ น้องตอแหลครับ เอ้ย ไม่ใช่ตอเลสิครับ แหม โอเคนะ ผมก็จะมารีวิวสองตัวนะฮะ ศูนย์เก้าศูนย์กับศูนย์แปดนะ มันจะดียังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเคนะ นี่นะครับ ก็ เอ่อ ผมสงสัยอย่างหนึ่ง อ่า ศูนย์ ศูนย์แปดนี่ก็คือ อายุต่ำกว่าใช่ไหม น้อยกว่า ศูนย์เก้านี่ก็คืออายุขึ้นมาหนึ่งปีใช่ป่ะ เออ ถูกแล้ว ศูนย์แปดนี่มัน เอ่อ ความสูง ร้อยแปดสิบห้า นะครับ น้ำหนักปกติ แต่ไอ้ศูนย์เก้านี้นะครับ มัน โอ้โห ร้อยแปดสามอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห งงวะเนี่ย โอ้ โอเค ดูดูดู การใช้ทักษะก็สี่ดาวเหมือนกันนะครับ โอเคฮะ แล้วก็การจบสกอร์นะฮะ ตอเลส ศูนย์แปด ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเค การพลังการยิง ศูนย์เก้า ดีกว่านะ ยิงโค้ง ศูนย์แปด ดีกว่านะครับ ยิงไกล ศูนย์แปด ดีกว่า วอลเล่ อ่ะ เอ้ย วอลเล่ อ๋อ วอล คิดว่าวอลเล่วอน วอนไหนบอล เออ ถูก แหม วอลเล่ก็คือ ศูนย์เก้า ดีกว่านะครับ ก็ฟรีคิก เท่ากันนะ มันจะเท่ากันได้ไงวะเนี้ย โอ้โห การโหม่งบอล ศูนย์แปด ดีกว่านะ ใช่แล้ว ถูกแล้ว เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ก็เดี๋ยวผมขอเลื่อนหน่อย นะ ยืนตำแหน่งนะครับ อ๋อ ก็ยังไงตอนเลขศูนย์แปดยืนดีกว่าเนี่ย ก็ไม่รู้เพราะอะไรครับ โอเคนะ ก็ความเร็วยังไง ศูนย์เก้า ก็ชนะ ศูนย์แปด อยู่แล้ว เพราะอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ ก็ความคล่องตัวนะ ก็คือ ก็แบบ เอ่อ คล่องตัวเข้าใจแบบพลิ้ว พลิ้ว เรียกภาษายังไงก็ได้ ก็ได้อะว่าพลิ้ว พลิ้ว เออ พลิ้ว เออหัวเราะบ้าอยู่ เออผมขอโทษครับขอโทษผมบ้าไปแล้ว ก็ speed ต้นนะก็ตอเรสศูนย์เก้ายังดีกว่านะครับ ก็คล่องตัวก็ ศูนย์แปดดีกว่าปฏิกิริยาก็คือการรับบอลนะว่าอะไรใครส่งมาปุ๊บว่าเราจะรับบอล ดีกว่ายังไงก็แบบนี้แหละครับ ศูนย์แปดดีกว่านะก็ อันนี้ การกระโดดนะครับก็ศูนย์เก้าดีกว่าเยอะเลย ความอึดศูนย์เก้าอึดกว่า ผมว่าศูนย์เก้านี่เป็นตัวอะไรที่ perfect มากที่สุดแล้วนะตอเรสนะที่ผมว่านะ แล้วก็แข็งแรง ตอเรส เจ็ดสิบครับมากกว่าสอง นะฮะ แล้วก็ ส่งสั้นนะฮะก็คือ ตอเรสศูนย์แปดส่งได้ดีกว่านะฮะก็สมดุล ก็คืออะไรอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูกนะ เห็นที่ผมไปดูมาก็คือเอ่อ อะไรอ่ะความลุกยากอะไรบางอย่างนะ ก็งงเนี่ย งงมาก แหม โอ้วัวไหนมาวะโอ้โห โอเคนะ ก็ ควบคุมบอลนี้ตอนเลขศูนย์เก้าจะแพ้ศูนย์แปดนะที่ผมรู้ ก็ดูในนี้สิครับ แหม ก็ควบคุมบอลนะตอเลสศูนย์เก้าแพ้ ศูนย์แปดหนึ่งนะฮะก็การเลี้ยงบอลตอเลสศูนย์แปดดีกว่า การเลี้ยงบอลเร็วก็ตอเลสศูนย์แปดดีกว่าแล้วก็การแย่งบอลตอเลสศูนย์แปดดีกว่ามันจะเอามาเพื่ออะไรวะเนี่ย อ่านเกมก็ ตอเลสศูนย์เก้าดีกว่า มันไม่ใช่นะเกี่ยวกับนักเตะอ่านบอลนะฮะเราต้องแบบตัวเราอ่ะต้องอ่านบอลให้อ่านเกมแบบอ่านเกมให้ได้ด้วยนะฮะ โอเคครับไม่อยากอธิบาย โอเค ผมก็บอกว่า ถ้าบ้านใครอ่ะเป็นเศรษฐีซื้อตอเลสศูนย์เก้าถ้าบ้านใครรวยก็ซื้อตอเลสศูนย์แปดเฮ้ยไม่ใช่ ซื้อตอเลสศูนย์เก้าดิบ้านใครรวย ถ้าใครแบบ ประหยัดนะก็ซื้อตอเลสศูนย์แปดนะครับถ้าใครมีเงินมีเบี้ยก็ซื้อตอเลสศูนย์เก้านะผมแนะนำนะ ก็ ผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it sane. Don't you know you're everything I have? And I.